พบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคย วันนี้อยู่กันที่เกม Ravenbound ครับเกมนี้มาในแนว Action Roguelike Open World ครับ คือแผนที่ใหญ่แบบใหญ่มากนะครับ และก็เราสามารถที่จะแปลงเป็นนกนะครับ เพื่อที่จะทุ่นระยะเวลาในการเดินทางไปมาระหว่างแผนที่ได้ด้วย ซึ่งในเกมก็จะมี quest ต่างๆ ให้ทำมากมายทั้ง quest หลัก quest ย่อยนะครับ หรือว่าจะแวะเข้าเมืองไปซื้อ potion ต่างๆ ก็ได้นะ และเมื่อเราสู้ชนะครับ เราจะเปิดกล่องได้การ์ดมา ซึ่งการ์ดมันก็จะเป็นแบบสุ่ม และถ้าเกิดว่าเราตายนะครับ เราก็จะต้องเริ่มเล่นใหม่นะครับ โดยที่เราเนี่ยจะมีการปลดล็อกการ์ดชนิดใหม่ๆ ให้เราเล่นรอบต่อไปได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าไอ้การ์ดที่เราสะสมมาจากการเล่นรอบที่แล้วมันจะหายไปนะ ต้องฟาร์มใหม่ตามสไตล์เกม roguelike นั่นเองครับ เข้ามาครั้งแรกเขาก็จะให้เรา login ก่อน ถ้าเกิดไม่มี ไอ ดี ก็ทำการ create account ได้เลยครับ เขาก็แค่ใช้ชื่อเนาะ ก็แล้วแต่เราว่าจะโชว์ว่ายังไงใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่อีเมล password เข้าไปก็ create account ได้เลยเท่านั้นเองครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นของจริงให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยจะเกิดบริเวณนี้เสมอ ไม่ว่าจะจบช่วงการสอนแล้วนะครับ หรือว่าเราเกิดใหม่อะไรเงี้ยนะครับ เมื่อเรากลายเป็นนกครับ เรากดปุ่ม X เพื่อที่จะเร่งความเร็วได้ อันนี้พูดถึงผมใช้จอยเครื่องเพลย์อยู่นะเออมันเร่งความเร็วได้ มันลดความเร็วได้อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ที่สำคัญครับ ด้านหน้าเห็นไหมสองอัน สีฟ้าจะเป็น quest หลักนะครับ สีเขียวจะเป็น quest รองนะครับ แล้วก็ไอ้พวกที่เป็นรูปกระโหลกนี่คือเอาไว้แวะฟาร์มนั่นเองครับ ส่วนที่เป็นนกก็คือจะทำให้เรากลายเป็นนกได้อีกครั้งครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่มี monster เกิดประปรายครับ คือถ้าเกิดไม่มีสัญลักษณ์ก็คือมันจะไม่มีอะไรอยู่แถวนั้นอ่ะ เพราะนั้นก็แนะนำว่าให้เราแปลงเป็นนกเสมอนะครับ เวลาที่เราจะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างการต่อสู้ให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบินไปที่ quest หลักเลยครับ เดินทางมาถึง quest หลักแล้วครับ quest หลักเนี่ยมันอยู่ในรอยแยกแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะกลายเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้กดปุ่ม O ค้างไว้นะครับ เราก็จะกลับกลายร่างเป็นมนุษย์ครับ โอเคเจอศัตรูแล้วครับ การต่อสู้เนี่ยก็คือสามารถโจมตีได้ด้วยการกดปุ่ม อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ครับ อาร์ หนึ่ง เนี่ยเป็นการตีเบานะครับ อาร์ สอง เป็นการตีหนัก ซึ่งการโจมตีหนักเนี่ยเราสามารถกดค้างไว้ได้ด้วยครับ จะเป็นการง้างแล้วก็ฟันแบบนี้ครับทำให้ศัตรูกระเด็น หรือบางทีเจอพวกมนุษย์มันตั้งการ์ดอยู่อะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะทำลายโล่แล้วก็โจมตีได้ส่วนศัตรูมันมาเยอะอย่างนี้นะครับ เราสามารถกดกระโดดด้วยการกดปุ่ม X นะครับ แล้วก็กดโจมตีหนักเนาะทำให้ศัตรูมันกระเด็นครับ เราจะได้สร้างจังหวะในการเข้าจู่โจมได้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการป้องกันด้วยนะครับ คือจะมีปุ่ม แอล หนึ่ง ที่เป็นการตั้งโล่นะครับ และถ้าเกิดเราตั้งได้ถูกจังหวะศัตรูจะกระเด็นด้วยนะ เดี๋ยวลองดู แบบนี้ครับผม แล้วก็จะมีการกลิ้งนะครับ หรือว่าสไลด์โดยการกดปุ่ม แอล สอง ซึ่งเหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าเราสไลด์ได้ถูกจังหวะตัวเราเนี่ยจะกลายเป็นสีม่วงๆครับ แล้วก็จะได้รับโบนัสการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีการใช้ grappling hook นะครับ ถ้าเป็นจอยเครื่องเพลย์คือกดปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ สามารถใช้ขึ้นที่สูงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายล่างครับ มันจะมีตัวของหลอดเลือด แล้วก็จะมีตัวของสีฟ้านะครับ สีฟ้านี่เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเก็บเกจนะครับ เมื่อเต็มเนี่ยก็จะสามารถเรียกพลังเสริมได้ครับ โดยการกดปุ่ม O นะครับ แต่พอดีศัตรูมันตายก่อนนะ อ่ะโอเค อันนี้เป็น quest หลักนะครับ ก็มีการทำลายเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งจากไปนะครับ ดูก่อนแถวนี้มีของอะไรบ้างครับ อย่างเช่น อันนี้ครับ fragment fragment เนี่ยถ้าเกิดเราเก็บครบสามอันเราจะสามารถเรียกการ์ดแบบสุ่มๆมาได้นะครับ แล้วก็ลองสำรวจบริเวณนี้ดูหน่อยซิมีอะไรให้เก็บอีกไหม ผมคิดว่าน่าจะมีนะ น่าจะมีนะ เดี๋ยวลองดูก่อน โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมโอเคได้ mana ครับ mana นี่คือเอาไว้ใช้ในการกดใช้ item ครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มี item เนาะงั้นก็เดี๋ยวออกจากที่นี่ก่อนกันแล้วกันนะครับโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ผมเห็นอันนี้ อันนี้คือเหมือนกับว่ามีผู้เล่นอื่นเขาว่าตายตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะเก็บของจากเขาได้นะครับ นี่นี่นี่เวลาเวลาที่เราเปิดกล่องหรือว่าเราเก็บของจากคนอื่นเนี่ย มันจะเป็นแบบเนี้ยคือจะมีการ์ดให้เราเลือก อันนี้คือเราต้องเลือกเองนะหนึ่งในสามก็แล้วแต่นะครับว่าจะเลือกอะไรแล้วมันก็สุ่มด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมเอาอันนี้ละกันครับ เพราะว่าเป็นชุดเกราะเนาะคือชุดเกราะตอนนี้ของผมแค่สิบเองท่านผู้ชมดูด้านซ้าย อันนี้คือของเรานะสิบโจมตีสิบแปดงั้นผมเอาอันนี้ละกัน แล้วมันใช้ค่า mana ด้วย เมื่อกี้ที่ผมเก็บ mana มาห้าหน่วยจำได้ไหมเออนั่นแหละก็คือเราสามารถที่จะใช้มันได้แล้วนะครับงั้นก็เลือกอันนี้มา เวลาจะใช้ก็คือคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี mana เนี่ยมันก็จะใช้เข้าใจใช่ไหมครับเออแค่นั้นแหละ หลังจากนั้นก็หาทางไปต่อด้วยนะครับ คือตอนนี้เราต้องรีบหาทางในการแปลงร่างกลายเป็นนกอีกครั้งใช่ไหมครับ ก็สามารถกดปุ่มขวาได้นะครับ มันจะมีบอกครับว่าแถวเนี้ยมีอะไรอยู่นะครับ โอ้แถวนี้มีมอนด้วย แต่ว่ามันขึ้นดาบไขว้แบบนั้นค่อนข้างโหดนะครับ ค่อนข้างโหด อันนั้นคือยิ่งโหดใหญ่เลยไขว้แบบแดงแป๊ดเลยนะครับ อันนี้คือไปเนี่ยอาจจะไม่รอดนะครับ โอเค อันนี้เดินมาใกล้ๆก็เจอแท่นที่เรียกอีกาได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็แถวๆนี้มี quest รองด้วยเดี๋ยวผมว่าจะไปดู quest รองหน่อยดีกว่า เดินมาเดินมา โอเค แค่นี้แหละครับ ก็จะกลายเป็นนกเหมือนเดิมแล้วนะครับ แถวนี้นี่มีที่ให้ฟาร์มเต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวว่างๆค่อยมากันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู quest รองก่อนไปเร่งความเร็วเลยครับ กดปุ่ม X นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม O เหมือนเดิมครับ เข้าไปในเมืองก่อน โอเค จะเห็นว่าที่นี่เนี่ยนอกจากมี quest รองแล้วนะครับ มันยังมีร้านค้าอยู่ด้วย ไว้ซื้อ potion ซื้อของอะไรเงี้ยนะเดี๋ยววิ่งไปดู quest รองก่อนนะครับ ถ้าเกิดอยากวิ่งเร็วกด แอล สาม นะ กดอนาล็อกด้านซ้ายลงไปได้เลยนะครับ มันก็จะวิ่งเร็วนะ โอเค มีเรื่องอะไรให้ทำ รับ quest มาแล้วครับ quest อยู่ไม่ไกลนะครับ แต่ว่าไหนๆก็เข้ามาในเมืองแล้วไง เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะครับเอาดูคนนี้ดิ ขายอะไร อืม เอาตังไปซื้อการ์ดแบบสุ่มๆได้ แต่ว่ายังไม่มีการ์ดนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ เป็นขวดยาเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บครับ ก็คือ potion นั่นเองครับ คือซื้อเนี่ยมันจะเติมเลือดให้เราเลยนะครับ มันเอาไปเก็บไว้กินไม่ได้นะ คือเรากดปุ๊บเลือดจะเต็มเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่มีตังค์ช่างมันนะครับ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งไปไหนแหละ แถวนี้ใช่ไหมนี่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 เหมือนกันครับ ไม่มีตังค์ครับ ซื้อไม่ได้เลยนะครับ งั้นก็เอาเป็นว่ามีตังค์ค่อยแวะมาซื้อกันแล้วกันเนาะ เอาละเดี๋ยวผมจะแปลงร่างกลายเป็นนกอีกครั้งครับ แถวนี้มีฮะ แล้วจะได้ไปลุย quest ย่อยกันว่ามันให้ทำอะไรกันแน่ มาแหงนหน้าขึ้นก่อนไปเร่งความเร็ว อันนี้สี่ร้อยกว่าเมตรเอง แวะฟาร์มหน่อยไหมล่ะ <laughs> แวะฟาร์มหน่อยไหม มี monster มีอะไรอยู่เพียบเลยเมื่อกี้ โอเค นี่ไง มี monster อยู่จริงด้วยครับ มา อันนี้มีคนด้วยอ่ะอ๋อเป็นคนดูดูไงเป็น monster วะเป็นกรรม เดี๋ยวเดี๋ยวตีก่อนตีตีตี เอ้ยมันหนีว่ามันหนี มันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้วผมชาร์จรอบ้าง นี่เนี่ยเต็มหน้าไปดิฟันฟันฟันเอาทีละตัวเอาทีละตัวเออล้มละล้มละ ชึบหลบพอดีจังหวะเป๊ะไอคนนั้นติดบั๊ก <laughs> สบายเลยเฮ้ยเกือบหลบไม่ทัน ชึบ บล็อกเหรอบล็อกเหรอ อย่าลืมกดโจมตีหนักค้างไว้เพื่อที่จะ cancel การบล็อกมันได้นะครับ หลบก่อนนี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยนี่เกตเต็มแล้วกด B นี่เป็นอย่างนี้ครับทำให้เราตีแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเมื่อกี้ตีหลักสิบตอนนี้ตีห้าสิบกว่าเลยครับเมื่อกี้น้องติดบั๊กใช่ไหมพี่มาช่วยแล้วอู้ออกมาอีกออกมาอีก อุ้ยโอ้โหมันแทงเร็วจังวะ อือหือ บล็อกเหรอมาเฮ้ยเฮ้ยกดค้างไม่พอนี่ต้องขึ้นดาบเป็นอย่างนี้ครับล้มไป เรียบร้อยจ้ะโอเคทีนี้เขาบอกว่าเราเก็บ fragment มากขึ้นกว่านี้ไม่ได้แล้วดูด้านขวาล่างเขามีบอกอยู่ให้กดปุ่มบนค้างไว้คือเราเก็บสามอันปั๊บมันจะสุ่มการ์ดเห็นไหมครับแล้วเราก็เลือกว่าเราจะเอาการ์ดอะไรแล้วก็ต้องดู mana ด้วยนะว่า mana พอไหมอย่างเช่นนี่เขาบอก critical damage เพิ่ม สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอ้โหน่าสนใจมากเลยอะแต่ว่าใช้ mana หมดเลยอะงั้นก็เอาเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าจริงๆเรายังไม่ต้องเรียนก็ได้ครับอันนี้คือการเก็บการ์ดไว้ถ้าเกิดจะเรียนก็คือค่อยกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการเรียนนะครับแล้วมันมีขายด้วยนะกดสี่เหลี่ยมค้างไว้ครับมันจะขายได้เงินนะครับแล้วเราก็เอาเงินไปซื้อของในร้านค้าเมื่อกี้ได้ไงงั้นเดี๋ยวนี้ผมกดใช้ไปเลยแล้วกัน ทีนี้จะเห็นว่าอันนี้เป็น relic นะครับเป็นไอเทมติดตัวนะครับจะไม่เหมือนอันแรกที่เรากดเรียนที่มันจะไปบวกความสามารถให้กับเสื้อผ้าหรือว่าดาบของเราเลยทันทีนะครับ มีของอย่างอื่นให้เก็บอีกไหม ผมว่าน่าจะมีนะนี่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 เป็น side quest เนาะ โอเคครับอันนี้ quest ย่อยก็น่าจะจบแล้วให้กลับไปที่เมืองแล้วแล้วก็มีคนตายตรงนี้อีกแล้วเหรอ กดเก็บเลยครับเขาทำกุญแจ drop ไว้นะครับอ่าโอเคโอเคโอเค ขายเลยแล้วกันนี่เออจะขายให้ท่านผู้ชมดูไงว่ามันขายได้นะเกมเนี้ยในความเป็นจริงแถวนี้มันน่าจะมีกล่องด้วยนะนี่ไงคือเราจัดการศัตรูครบแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกล่องเก็บกล่องได้นะครับแต่ว่า fragment เต็มอีกแล้วดูด้านขวาล่างเห็นไหมเต็มอีกแล้วก็คือต้องกดปุ่มบนไว้นะครับเพื่อทำการเลือกการ์ดนะครับ คราวนี้เลือกอะไรดีอะ เอ่อเลือกตรงกลางกันแล้วกันนะครับอันนี้โอเค แล้วก็ยังใช้ไม่ได้เนาะเพราะว่า mana หมดนะครับเออแล้วก็บางทีอ่ะ mana มันก็ได้จากไอ้กล่องอะไรพวกนี้เหมือนกันนะนี่ไงนี่ไงไงพูดปั๊บมาปุ๊บเลยนะครับได้ mana แล้วนะครับอันนี้ก็เอา mana ก่อนแล้วกันนะครับพอเราได้การ์ดมาแล้วกดใช้ด้วยนะจะได้ mana เพิ่มสองหน่วยนะครับคราวนี้เราจะได้ติดตั้ง relic อันนี้ได้ครับ โอเคนะก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับมีอะไรอีกไหมแถวนี้ไม่มีแล้วเนาะเออท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพลักษณะการเล่นแล้วนะครับคือมันก็จะเล่นตาม quest ไปเรื่อยครับหรือว่าถ้าเปรี้ยวหน่อยเนี่ยก็ไปสู้กับมอนตามทางก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมใช้คำสั่งสแกนหาสถานที่ที่จะทำให้เรากลายเป็นนกนะครับเพื่อความรวดเร็วในการเดินทางด้วยนะครับ ครับบอสเกมนี้ก็ค่อนข้างตึงเลยนะครับ ตอนแรกผมชอบตั้งโล่นะครับ แต่ว่าหลังๆมาไม่ไหวครับ คือแป๊บเดียวเกราะเราแตกเลย ถึงแม้ว่าเราจะกันได้อย่างถูกจังหวะก็ตามนะครับ อุ้ยหมูโดนแทงพื้น อือหือจะตายอยู่แล้ว ผมเลือดจะหมดแล้ว โอ้โหโหดจริงๆ โอ้โหเรียบร้อยไหมยังยังอืมตายรอบแรกจนได้ครับ แค่ quest ที่สองผมก็ไปไม่รอดซะแล้ว เมื่อเราตายจะได้อะไรใช่ไหมครับ คือเราจะได้พวกการ์ดเสริมครับ คือก่อนหน้านี้อาจจะไม่มีการ์ดพวกนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นผ่าน achievement ตามที่กำหนดก็จะมีการ์ดให้เราเลือกในการต่อสู้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็สามารถเช็คความสามารถของการ์ดแล้วก็เงื่อนไขได้เลยเห็นไหม แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆครับ เรายังสามารถที่จะมาอัปเกรดความสามารถเสริมได้ด้วยครับ โดยจะต้องใช้ดูด้านขวาบนก็ได้ครับ มันจะเป็นกระดาษกับขนนกใช่ไหมอ่านั่นแหละ เราต้องเล่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะสามารถมาอัปเกรดได้ อย่างช่วงแรกที่ผมอัปเกรดได้คือมีอันนี้เลยครับ Defensive Armor บวกสิบนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือตอนที่เราทำการย่อยการ์ดครับ จะได้ตังค์เพิ่มอีก ห้าสิบ เหรียญนั่นเองนะครับ ส่วนอีกอันนึงที่เปิดแล้วคืออันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเราจั่วการ์ดได้เป็นอาวุธ เราจะได้ดาบโล่นะครับ ซึ่งแสดงว่าถ้าเกิดใครชอบอาวุธชนิดนี้ก็ควรติดการ์ดใบนี้ไปเนาะ หรือใครอยากจะได้ขวานคู่ก็มีเห็นไหมครับ คือด้านล่างเนี่ยมันเป็นอาชีพหมดเลยอะจะบอกว่าอาชีพก็ไม่ได้เป็นอาวุธเนาะ อย่างเช่นอันนี้ก็คือจะเป็นมีดคู่ใช่ป่ะ อันนี้ดาบคู่อะไรเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นขวานกับดาบนะครับ ก็คือถืออาวุธสองมือแหละ แต่ว่าอาวุธคนละชนิดกันนะครับ ดูจากหนังสือนะ อันนี้มั่วนะครับ เพราะว่ายังไม่ปลดล็อกนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ Berserker ขวานใหญ่ใช่ป่ะนี่ดินี่ดิขวานใหญ่อันนี้ Berserker นี่น่าจะเป็นขวานอันเล็กซะมากกว่านะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Swordsman ด้วยนะครับ ก็ใช้ดาบเนาะ และอีกอันหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเป็น long sword หรือว่าดาบยาวนั่นเองครับ แหม มีดาบซามูไรไหมเนี่ย อยากใช้เหมือนกันนะ ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะเข้าไปเล่นใหม่นะครับ เขาจะมีตัวละครมาให้เราเลือกด้วยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็สามารถใช้แต้ม ยี่สิบ แต้มในการที่จะ reroll นะฮะ เพื่อที่จะสุ่มนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าสุ่มมาแล้วเนี่ยก็สองในสามนี่ดันมี skill เหมือนกันอีกแล้วครับท่าน อันนี้อาจจะต้องเล่นไปไกลๆก่อนค่อยมาสุ่มดีกว่า ก่อนจากลากันไปครับดูด้านขวาล่างได้เลยครับ มันจะมีตัวของฟันเฟืองอยู่นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกราฟงกราฟิกขนาดหน้าจอนู่นนั่นนี่นะครับ motion blur ใครไม่ชอบใช่ไหมหันซ้ายหันขวาแล้วแบบว่าภาพเบลออะไรเงี้ยปิดได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวของการปรับเสียงด้วยใช่ไหมการปรับการใช้เมาส์จะหันซ้ายหันขวาบนล่างเร็วขนาดไหนนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดเผื่อไม่ชอบเปลี่ยนได้นะครับ จอยก็เหมือนกันสามารถเปลี่ยนได้ด้วยครับเผื่อหันเร็วไปอะไรเงี้ยใช้อนาล็อกหันเร็วไปใช่ไหมแต่ว่าปุ่มกดบนจอยในเดมันเปลี่ยนไม่ได้นะ ผมหาที่เปลี่ยนไม่เจออะแต่ว่าเราใช้ระบบ Steam เนี่ยในการเปลี่ยนได้นะก็คือกด Shift กับ Tab ขึ้นมานะ มันจะเรียก Steam Overlay ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วเราก็ดูด้านบนอ่ะมันจะมี Controller Config อยู่เนาะ แล้วเราก็กดคำสั่ง edit layout ได้เลยนะครับ ซึ่งในเกมเนี้ยก็รู้ด้วยว่าผมเนี่ยใช้จอยเครื่องเพย์อยู่นะครับ แล้วผมกดปุ่ม X เนี่ยมันเป็นการกระโดดใช่ไหมเผื่อผมไม่ชอบ ผมอยากจะกดปุ่ม O อะไรเงี้ย ผมก็ต้องไปนั่งจำไงว่าตอนนี้ตัวเกมเนี่ยมัน mapping ปุ่ม X กับปุ่ม A ไว้นะครับ ถ้าเกิดผมอยากจะเปลี่ยนก็ต้องเอาปุ่ม A เนี่ยไปเปลี่ยนนั่นเองครับ โดยผมจะมาเปลี่ยนกับตัว O ใช่ไหม ผมก็ต้องกดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นปุ่ม A นั่นเอง เห็นไหมเนี่ยมันก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว แต่คราวนี้ปุ่มมันจะเบิ้ลถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัว X เนี่ยเราก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็น O แทนอะไรเงี้ย ก็คือสลับสลับกันไป พอเข้าใจเนาะ คือเทคนิคนี้ใช้ได้กับทุกเกมนะครับของ Steam